สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 21 มิถุนายน คุณได้ราชินีถือคทาส่วนเขาได้ราชินีถือถ้วยกลับหัวนะคะ วันนี้นะคะ คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆรอบๆตัวได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องทั่วๆไป หรือว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ แฟนคุณนะคะ ได้ราชินีถือถ้วยกลับหัว ก็วันนี้เขาอาจจะขี้น้อยใจนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัว การงานการเงินหรือว่าสุขภาพนะคะ ยังไงก็ดูแลกันด้วย มีไพ่ Romantic Feeling แล้วก็ If You Believe นะคะ คุณสองคนยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ ถ้ายังมีความเชื่อมั่นในตัวคนรักหรือว่าในความสัมพันธ์นี้ก็ไปต่อกันได้ยาวๆนะคะ คนโสดสนิทนะ วันนี้คุณมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณ แต่คนที่จะเข้ามาเนี่ยเมย์มองว่ายังไม่ใช่คนที่ใช่นะคะ เพราะว่ายังเป็นไพ่ราชินีกลับหัวแปลว่ายังไม่ได้ลงทุนทางอารมณ์ ยังไม่ได้มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ